กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของน้องLISAเหมือนเดิมนะฮะโดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อถามเกี่ยวกับว่า ทำไมLISA BLACKPINK ถึงไม่ค่อยเป็นที่นิยมในเกาหลี โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ อย่าดราม่านะเอาตรงๆเลยนะเราว่าลิซ่าตอนแรกกระแสดีมากในเกาหลี แต่ทำไมหลังๆมานี้เหมือน drop ลงเยอะเลยหรือเราคิดไปเองเหมือนช่วงนี้ลิสเจอแต่เรื่องแย่ๆอย่างเรื่องคลิปวิดีโอใน YouTube ที่บอกว่าทำไมลิสถึงได้แต่งชุดที่น่าเกลียดแต่เราว่ามันก็ไม่ทุกชุดไหมซึ่งคลิปนี้ก็มีคนมาคอมเมนต์เยอะมากๆพอดีเราเผลอไปอ่านคอมเมนต์คนเก่าที่มันบอกว่าเพราะลิสเป็นคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยไม่เป็นที่นิยมในเกาหลี ซึ่งอีกคนก็บอกว่าประเทศที่ด้อยพัฒนาไม่ควรเอามาเป็นไอดอลเราอ่านแล้วปี๊ดแตกเลยอยากรู้ว่าทำไมต้องเหยียดกันขนาดนี้ด้วยสงสารลิสมากๆเลยกว่าจะมาอยู่ที่จุดนี้ได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆบางคอมเมนต์ก็ปกป้องลิสแต่บางคอมเมนต์ก็พูดในสิ่งที่แย่เราไม่อยากให้ลิสต้องได้มาอ่านและมาเจอคลิปนี้ก็อย่างว่าแหละประเทศนี้มันชาตินิยมยังไงเขาก็ต้องเอาคนในประเทศตัวเองก่อนยังมีอีกเยอะแต่เราไม่อยากจะเล่ากลัวคนดราม่าและสุดท้ายก็คือเรื่อง shipper ที่พวกชอบมโนชอบนำลิสไป ship กับไอดอลชายและชอบนำรูปลิสไปตัดต่อในทางที่ไม่ดีบางรูปนี่ไม่อยากจะพูดขนาดเราเห็นแล้วเรายังรับไม่ได้เลยเราอยากให้ลิสเป็นตัวของตัวเองและไม่อึดอัดเวลาอยู่กับไอดอลชายคนอื่นๆคน ship เยอะขนาดนี้ลิสก็คงอึดอัดแย่สงสารลิสนะอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรผิดก็ต้องมาปีคน anti และด่าลิสในเรื่อง ship เราห้ามคน ship ไม่ได้แต่คนที่มัน ship ก็ควร ship อย่างมีขอบเขตถ้ารักลิสชอบลิสโปรดสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ลิสด้วยนะฮะ ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผมความคิดเห็นที่หนึ่งให้ตอบกับว่า ทำไมไม่เลือกเสพเรื่องดีๆล่ะน้องขึ้นอันดับสูงสุดของไอดอลหญิงรุ่นใหม่จากการเลือกของช่างภาพสไตลิสต์เอเชียมา2ปีซ้อนเป็นนางแบบเสื้อผ้าก็โซเอาบ่อยจนได้ทำคอลเลกชันของตัวเองเสื้อผ้าของน้องส่งทั้งในเอเชียและอเมริกาได้เป็น member คนแรกที่มีงานแจกสายเดียวเฮ้ยนี่ต่างชาตินะทำได้ขนาดนี้หลังเดบิวต์ปีเดียวยังไม่ดีพออีกเหรอคนจะ anti เขาก็หาอะไรมา anti ได้คนจะรักมันก็รักอยู่ดีเรื่องเหยียดก็ใช่มีจริงแต่ถามว่าคนปกป้องน้องมีไหมมันก็มีคนเกาเนี่ยแหละที่คอยกดลบความคิดเห็นเหยียดน้องลงไปอยู่ล่างๆถามคนแปลความคิดเห็นBLACKPINKดูสิ นึกถึงตองโซฮอตวันนั้นอย่างโพสต์อยู่คลิปหนึ่งเป็นคลิปสั้นๆที่นางเลือกตัดเฉพาะตอนลิสแรปมาโพสต์อวดใน IG ทำไมถึงมองข้ามกันล่ะนางดูภูมิใจในตัวลิสมากเลยนะโปรดิวเซอร์ก็อัพเสียงน้องแรปลง IG Story คนพวกนี้ไม่ใช่คนเกาหลีเหรอที่น้องทำอยู่มันก็ดีมากๆแล้วเป็นกำลังใจให้น้องดีกว่าปล่อยวางกับเรื่องที่เราทำอะไรไม่ได้สบายใจกว่าเยอะและถ้าคุณรักน้องจริงสิ่งที่ควรทำคือเก็บตังค์เปย์น้องไม่ใช่มาพร่ำเพ้อนะฮะพวกนี้ให้บั่นทอนจิตใจ ความคิดเห็นที่2เลยนะครับผมลิซ่าไม่ได้เป็นคนคิดมากและไม่ได้ใส่ใจเนื้อหาทางด้านลบอย่างที่เจ้าของกระทู้คิดปรุงแต่งนะฮะสร้างและพยายามยัดเยียดความคิดและเรื่องราวด้านลบๆเลยแม้แต่นิดเดียว เป้าหมายของลิซ่าคือการได้เป็นศิลปินเกาหลีซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จมากเพราะภาพลักษณ์ของน้องสวยน่ารักโดดเด่นเคียงข้างสาว BLACKPINK Super Girls ทั้ง 4 อยู่ในวงที่ดีผลงานดีและค่ายก็ดี เพราะน้องเก่งมีเสน่ห์มีความสามารถเป็นที่ยอมรับของ trainee ศิลปินในค่ายและที่สำคัญอยู่ที่ท่านประธานอย่างฮอนซอกนี่เคี่ยวมากๆกว่าจะได้ BLACKPINK ต้องกลั่นกรองมาดีที่สุดแล้วถ้าไม่ดีอย่างไม่ให้เดขอตอบและให้แง่คิดแก่เจ้าของกระทู้นะฮะก่อนที่จะบอกว่าคนเกาเหยียดนู่นนี่นั่นเราว่าเอาคนไทยโดยเฉพาะแถวๆนี้ให้เลิกเหยียดนะฮะเลิกด่าน้องเลิกเอาน้องไปใส่ร้ายป้ายสีในที่ต่างๆให้ได้ก่อนเถอะคนไทยเชื้อชาติเดียวกันแท้ๆยังทำกันได้เพิ่มเติมในฐานะผู้หญิงไทยในสายตาคนเกาโดนสถานะภาพลักษณ์มันก็แย่ๆอย่างที่เป็นข่าวนั่นแหละขนาดคนดังยังถูกกักตัวที่สนามบินเพื่อตรวจสอบว่าไปเที่ยวแน่ๆไม่ใช่ไปแล้วหนีไปทำอย่างอื่นข่าวแบบนี้เป็นภาพลักษณ์ติดลบของสาวไทยในสายตาคนเกาโดยเฉพาะผู้ชายเกาส่วนใหญ่ค่อนข้างไปในทางไม่ค่อยจะโอเคแต่ก็มีบ้างที่แยกแยะได้แต่สำหรับน้องลิซ่าในฐานะไอดอลเชื้อชาติไทยเต็มร้อยได้แสดงความสามารถเป็นประจักษ์จนค่ายใหญ่ทั้งผู้บริหารเพื่อนๆยอมรับคนเกาได้แท้กว่าจะยอมรับน้องได้ผ่านอุปสรรคมากมายแต่คนไทยด้วยกันบางคนงี่เง่าไหมล่ะปกติก็โดนเหยียดในฐานะสาวไทยในเกาเหมือนคนอื่นๆนั่นแหละแต่กับน้องคนไทยที่ไปสร้างชื่อกลับมาเหยียดเชื้อชาติตนเองซ้ำเติมต่อกันอีกด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม วงนี้โดนค่ายดองกระแสเลย drop ลงลุคใหม่สีผมไม่ปังเท่ายุคแรกๆเกาหลีชาตินิยม member ประเทศเดียวกันจะอวยกว่าไหนจะเป็นคนไทยไม่พ้นที่จะโดนเหยียดเป็นปกติอยู่ละ anti เรื่อง ship ส่วนตัวตามหลายๆด้อมประเด็นนี้ถือว่าเล็กน้อยนะ มีคนไม่ชอบเรื่อง ship ก็มีอยู่บ้างหลายคนชอบก็มีแต่ไม่มีดราม่าจริงจังแบบ war ใหญ่ๆนอกด้อมหรอกเพราะไอดอลเขาไม่มีความสัมพันธ์กันไปอ่านบริบทให้กระจ่างคนด่าส่วนใหญ่ไม่ได้ด่าไอดอลแต่ด่าคน ship อย่างน้อยๆค่ายก็ไว้ใจให้น้องเป็นนางแบบโนนากอนตั้งแต่เริ่มก่อตั้งแบรนด์เลยแถมตอนนั้นน้องยังไม่ได้เดบิวต์หรือมีชื่อเสียงเลยด้วยซ้ำจนตอนนี้น้องได้มีแคปซูลคอลเลกชันเป็นของตัวเองแถมออกมาก็ขายหมดยันเชือกผูกรองเท้า แถมราคาก็ไม่ใช่จะถูกด้วย และอีกไม่กี่วันลิซ่ามีอีเวนต์ลิซ่าเปิดคอลเลคชันใหม่ที่ Pop Up Store ด้วยให้แฟนๆได้มาเจอน้องด้วยทำได้แบบนี้ก็ดีใจกับน้องแล้ว คือไม่จำเป็นต้องได้รับความนิยมให้เวอร์วังหรอก แค่น้องไปได้เรื่อยๆ ในเส้นทางที่น้องฝัน แค่นี้ก็ดีมากแล้ว ในเวลาปกติผมไม่รู้ว่าน้องได้รับความนิยมแค่ไหน แต่เวลาขึ้นแสดงน้องได้รับความสนใจแน่นอน เวลาจบงานอะไรคลิป fancam ของน้องออกมาเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวต่อกันอีกด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับ ในเกาหลีเราทำใจนานแล้วไม่ได้กังวลอะไรมาก ขอแค่เปิดใจแล้วไม่แอนตี้น้องก็พอ เราว่าคนที่เป็นเมลิสแบบเนื้อแท้คงไม่ได้รู้สึกว่าน้อง drop ลงหรอก เรากลับรู้สึกว่าน้องมีแฟนเยอะขึ้นอีก ตั้งแต่มี BLACKPINK TV ได้เห็นนิสัยจริงๆ ของน้อง ความจริงใจไม่ keep look ความรักของน้องระหว่างกับพี่ๆในวง หรือกับครอบครัวเรายิ่งดูยิ่งรักน้อง รู้สึกว่าน้องเป็นเด็กดีมากๆ และที่ได้รับรู้จากที่คนนั้นคนนี้เขาพูดถึงน้อง น้องเป็นคนดีแบบไม่ต้องปั้นแต่ง หรือมานั่งบอกว่าฉันเป็นคนดี ฉันจิตใจดีบ้าๆแล้วเรื่องคอมเมนต์ต่างๆ มันก็มีมาเรื่อยๆ เดี๋ยว comeback มารอบนี้ก็มีกันมาอีก คนจะแอนตี้ยังไงก็แอนตี้ ขอแค่เป็นแฟนน้องเอง อย่าโพสต์พร่ำเพื่อจุดประเด็นเพิ่ม เดี๋ยวน้องจะไม่เห็นจริงๆ หวังว่าคำรอบนี้ YG เองจะโปรโมทบ่อยๆ ให้น้องได้แสดงความสามารถบ้าง อ้อแล้วอีกอย่างอยากฝากถึงแฟนน้องบางคน ชอบดราม่าหวีดนั่นนี่จะเอาแบบนั้นแบบนี้ เวลาน้องมีงานมีอะไรให้ซื้อก็อยากให้ช่วยกันซื้อ หรือ support น้องกันด้วยนะ ส่งกำลังใจแล้วขอกำลังเงินด้วย ถ้าน้องทำอะไรออกมาแล้วโซเอาทุกครั้ง ยังไงค่ายก็ดันน้อง ถึงในเกาไม่นิยม แต่ขอไทย จีนญี่ปุ่นให้มีผลงานออกมาให้ได้เห็นก็โอเคแล้วแฟนๆที่รอ support น้องก็มีรออยู่เยอะนะฮะ ความคิดเห็นต่อมาเลยละกันนะครับผม น้อง drop ลงไหม drop จริงด้วยปัจจัยหลายอย่าง ปัจจัยสำคัญน่าจะเป็นคอนเซปต์ที่เปลี่ยนมากเกินไปของน้อง จากเดิมที่เห็นบวกกับคอนเซปต์ที่ไม่เข้ากับน้อง คนเครื่องหน้าชัดอย่างน้องเหมาะสมกับผมสีอ่อนเสียมากกว่า และผิวน้องผิวโทน olive ไม่เหมาะการทำสีผมส้มแดงเข้มอย่างแรงทำให้หน้าหมองกว่าปกติ เหมือนโดนของตลอดเวลานะฮะสวยแค่ไหนถ้าผิวสีนี้ทำผมแดงส้มเข้มจบทุกราย ยิ่งไว้หน้าม้าแล้วด้วยไม่เหลือ เสื้อผ้าที่ให้ก็เป็นอีกปัจจัย เช่น ชุดงูเหลือมเขียว ชุดลายเสือ ชุดรถแข่ง ชุดญี่ปุ่น ชุดม่วงแขนขาด ชุดเสื้อขาด ชุดเขี้ยวเขียว ชุดโชว์แขนดำนะฮะ บางทีก็เหมือนไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มเพื่อนมา ฮ่าฮ่า ชุดมันไม่ส่งน้องให้คนสนใจ ถึงจะใส่แล้วรอด แค่นี้ก็ทำให้ drop ไปเยอะ แถมสังเกตกล้องไม่ค่อยจับเหมือนแต่ก่อน อาจเพราะลุคบวกเสื้อผ้าไม่ส่ง และคนอื่นๆ ถึงเต้นดีไม่พลาด จิกกล้องตาแตก เขาก็ไม่จับหรอก กล้องจะเน้นคนที่ขายในเกาได้ มีชื่อเสียง เรียกกระแสในเกาได้ หรือวางคอนเซปต์ว่าเป็นตัวเด่นมากกว่า จากที่สังเกตหลายๆวง เป็นอย่างนี้ทั้งนั้น พวกที่จะเป็นแอนตี้น้องบอกไม่ควรรับเด็กจากประเทศด้อยพัฒนามา มีแต่ปัญหา น่ารักและดีขนาดนี้เกลียดหนูลงไปได้ยังไง จิตใจไม่ดีเลย คนพวกนั้น ประเทศด้อยพัฒนาอย่างเราดูจิตใจสูงกว่าเยอะเลย แล้วอย่ามาหาเงินกับประเทศด้อยพัฒนาอย่างฉันนะฮะ ส่วนเรื่อง ship ความชอบส่วนบุคคลเลย แล้วแต่เขาห้ามกันไม่ได้ ส่วนบุคคลจริงๆเพิ่งมีโหวตไอดอลไปลิซ่าไม่ติดอันดับเลย เรากลับดีใจมากว่าน้องไม่ติดอันดับเลย แค่มาม่าคู่ ship ก็เยอะพอแล้วฮ่าฮ่าถ้ามีอันนี้อีกมาม่าเต็มชามแน่ ใครโหวตให้นั่นโน่น อาทิตย์นี้อิ่มกับ fan war ต่างประเทศมันเยอะแล้ว อืดมากเอื่อมมากๆนะฮะ อีกด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม ตอนติ่งแรกๆก็รู้สึกแบบนี้แหละครับ จนหลังๆชินละ คือบางเรื่องเราก็ต้องยอมรับแหละว่าได้ไม่เท่าคนอื่น แต่มันก็ไม่ได้แย่อะไรมากนะ อยู่ในจุดที่โอเคอยู่ แต่คือแบบสงสารน้องมากเลย อยู่เฉยๆยังมีคนหาเรื่องมาให้ จนได้อีกจนลามไปถึงเรื่องเหยียด เราไม่อยากให้น้องมาอ่านคอมเมนต์แย่ๆจริงๆก็มีแต่พวกอคตินั่นแหละ หาเรื่องมาให้ได้ตลอด ซึ่งยังไงก็ห้ามไม่ได้ด้วย เราก็อย่าดึงตัวไปอยู่ในดราม่านั้นเลย ทางที่ดีก็หลีกเลี่ยงดราม่าพวกนั้นซะ แล้วก็ support น้องนะฮะ ก็เป็นยังไงบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับผมสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับที่ใต้คลิปเลยนะฮะ คลิปหน้าอยากพูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ